ชูวิดูอาจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนชูวิดูอาจะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงชูวิดูอา
แนะนำก่อนเลยร้านชูวีดูวา
ครับผม
มายังไงครับชื่อร้านนี้
มาจากเพลงครับ
อืม
ก็เพลงผมชื่อเพลงปากการ์ตูนแล้วมันจะมีท่อนหนึ่งอ่ะคิดเนื้อไม่ออก
อ่า ครับ
มันก็เลยร้องว่าชูวิดูว่าจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูน ก็เลยเอาคำนั้นอ่ะมามาใช้เป็นชื่อร้านกาแฟ
คือจริงๆแล้วมันเกิดมาจากการคิดเนื้อไม่ออก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็คิดชื่อร้านไม่ออกเหมือนกัน
โอ้โห ครับกลายเป็นวลีฮิตเลยชูวีดูวานะครับ
ครับ ไม่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับ
ครับอ่ะจุดเริ่มต้นนะครับของการเปิดร้านนี้มาได้ยังไงครับอืม
ครับ จริงๆอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจจะเปิดหรอกครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆที่เขาเปิดแล้ว
ฮะ
ครับ ก็ไม่น่าเปิดตามเท่าไหร่ กะแบบทำกินเองคือเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
ครับ อืม
กินกินตลอดกินมาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้เรื่องกาแฟด้วย
อ่า
มีอะไรก็กินอันนั้นอ่ะ
อืม
บางทีก็มีขมบ้างนะบางทีก็ขม
ครับ ลองผิดลองถูกอ่า
เออ มันแบบ เอ๊ะทำไมกาแฟรสไม่เหมือนเดิมไปกาแฟกองถ่ายเงี้ย
อืม ครับ
เอ๊ะทำไมรสมันแปลกๆอะไรเงี้ย ก็เลยลองศึกษาดู อ๋อ มันมีแบบหลายแบบ มีเมล็ดหลายสายพันธุ์ มีหลายที่ เราก็เลยเลือกไอ้ที่เราชอบ
แต่ว่าเมนูทำมาจากความรักความชอบการกินกาแฟของเราเองอืม
ใช่ใช่ก็คือชอบชอบมันของผมก็จะมีเมล็ดบราซิลมีเมล็ดเอธิโอเปียที่ตัวเองชอบนะ
ครับ ครับ
ผมมาสั่งคั่วมาแล้วก็เลือกเลือกระดับคั่วที่เราชอบ
เออ อ่า
แล้วมากินที่บ้าน
ครับ
เริ่มจากเอามากินที่บ้านครับเพื่อนเขาเห็นเพื่อนเขามาก็เลยทำให้เพื่อนกินที่บ้าน
อืม อืม
เพื่อนบอกเฮ้ยทำไมคุณไม่ทำขาย
ครับ
ติดแบรนด์เลยเหมือนดาราขายครีมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเราเออน่าสนใจนะอะไรหลังจากอันนี้เสร็จปุ๊บก็มีพี่ที่
ครับ
เอ็ม คิว ดี ซี นะครับที่ยิปซ่อมเขาชวนมาเปิด
อืม ครับ
ตอนแรกก็ก็แบบเอ้ยยังไม่ค่อยกล้าเปิดอะไรเงี้ยแต่พอพี่เขาชวนมาก็เลยลองลองมาเปิดดูทีนี้เขาก็เลยแบบอยากได้เมนู
อืม ครับ
signature
อืม
ผมก็เลยผมช่วงนั้นไอ้นี่มันฮิต cold brew
อ่า
cold brew มันฮิตไปที่ไหนเขาก็เรียกหาแต่ cold brew
ครับ
เราก็เลยเฮ้ยร้านเราต้องมี cold brew แต่ผมไม่ชอบ cold brew มันเข้ม
อ้าว อ๋อ
คือมันเป็นกาแฟสกัดเย็น ด้วยความที่มันฮิตมาก
ครับ
ผมก็เลยต้องไปหาแบบที่ที่เขาทำแล้วมันมันมันเรากินได้อะถ้าเรากินได้ใครก็กินได้ก็เลยไปเจอที่หนึ่งที่เขาแบบสกัดออกมาได้แบบจนผมชอบ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยเลือกเมนูนั้นน่ะมามาเป็น signature ที่นี่
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานเป็นใครครับ
ลูกค้าที่มาทานผมไม่รู้นะ ติดตามจาก Instagram นะ
อืม
เขาก็มาถ่ายรูป
อ๋อ
ไม่มีใครพูดถึงกาแฟเลย <laughs> เขามาเขามาถ่ายคือไม่ได้พูดเลยสั่งอะไรมาถือแล้วเขาก็ไปอยู่จุดข้างหน้าเนี่ย
เออครับ
แล้วข้างหน้ามันก็ไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
เขาขาว
อืม
โลโก้ก็เขาก็ให้มาแง่งสองแง่ง Wisdom แง่งหนึ่งแล้วก็ชูให้ดูว่า
ครับ
มันไม่มีอะไรน่าถ่ายรูปแต่เขาถ่ายกัน
เออ
เออผมก็งงมากเลยอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะครับแล้วก็มีคนบางคนบอกเอ้ยกาแฟอร่อยอะไรเงี้ยผมบอกไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งตัดสินเขาบอกเฮ้ยอร่อยจริงๆผมบอกให้ลองไปกินฝั่งนู้นก่อนคือมันคล้ายๆกันแหละ
ครับ อย่างเงี้ยแน่นอนมันต้องมีขนมมาทานด้วยกับกาแฟร้านเรามีเมนูอะไรให้คนทานบ้างครับ
มีครับมีมีเป็นที่ผมติดตามทางอินสตาแกรมมานะ <laughs> ผมก็นานๆมาที่ผมผมให้น้องอยู่
ครับ
ที่นี่ผมใช้แชมป์นะ
อ่า
บาริสต้าผมใช้แชมป์
แชมป์ชกมวยเหรอฮะ
มันชื่อไอ้แชมป์
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเอามาทำงานที่นี่ ผมก็เลยต้องไปตามหาเพื่อนที่แบบเขาทำขนมอร่อย
ครับ
ก็มีน้องคนหนึ่งอยู่ที่คอนโดเนี่ยครับ
อืม
น้องคนหนึ่งเป็นเป็นแอร์
ครับ
ตกงาน
อ๋อ
แอร์ตกงานแล้วก็ทำขนม
ชั่วคราวชั่วคราวอ่า
เออ ทำขนมขาย กะทำขายชั่วคราวกลายเป็นขายดี
อืม
ทุกวันนี้มันกลับไปบินนะ
อืม ครับ
ลูกน้องผมต้องขายขายขนมให้มันเลย
มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างเมนูบอกหน่อยเออ
มันจะมีมีอะไรบ้างนะแชมป์เต้าหู้ใช่ไหม เออบางวันกาแฟขายไม่ได้เลยแต่นี่ขายได้
ผมขอดูหน่อยคืออะไร
มันอยู่ท้อง มันพี่ดูข้าวจะห้าบาทอยู่ท้อง
อืม
นี่กาแฟแก้วร้อยกินแล้วหิวเป็นผมผมก็กินอันนี้นะ
เออ ใช่ครับ
ใช่
แต่ก็ดูแล้วมันก็น่าเข้ากันดีนะครับเนาะก็เป็นขนมน้ำเต้าหู้ชาเออร์เกรย์ ถ้าเกิดว่าคุณมาทานร้านเรานะครับไม่กินกาแฟแพ้
ครับ ครับ
กินแล้วใจสั่น มีเครื่องดื่มอื่นให้ทานไหมครับ
ผมแนะนำเลย
อ่า
น้ำตกหมู
เครื่องดื่ม
ตรงนู้นจริงๆอร่อยพี่เดินไปนิดนึงมีร้านส้มตำอร่อย
ซื้อมาทานในนี้ได้เหรอฮะ
ไม่ได้ไปกินที่นู่นสิหมายถึงถ้าคุณไม่กินกาแฟน้ำตกหมูอร่อยอร่อยจริง
อ๋อ เออ ครับเออ
ไม่เชื่อถามแชมป์ได้
คือตอนนี้ผมสัมภาษณ์นานเริ่มคอแห้งแล้วว่า
ครับผม
มีอะไรที่ไม่ใช่กาแฟไหมครับ
โอเคมีมีฮะก็จะมีแบบเป็นโซดาใช่ไหม อิตาเลียนโซดามีอะไรบ้าง คุณเป็นเจ้าของร้านทำไมคุณไม่มานั่งคุยกับแชมป์
ผมผมตามบาริสต้าคุณมาสัมภาษณ์เลยดีไหม
อ๋อคุณมานี่ก่อนคุณไม่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคุณสิงโตพูดถึงแชมป์อ่า
ไอ้แชมป์นี่คุณแชมป์ คุณนั่งเลยคุณนั่งเลยนี่คือคนที่รู้เรื่องที่สุด
อ่า อ่าที่นี่เมนูอะไรบ้างครับที่ผมไม่กินกาแฟครับ มีอะไรให้ทานบ้าง
จะมีชาเขียว
อ่ะ
อืมครับ
โกโก้ อันนี้คือสั่งเยอะเลย
อืม
ขายดีแล้วก็มีอ่า
ครับ
พูดอะไรให้มันจริงใจหน่อยดิจะสั่งอะไรนะชาเขียวอะไรนะ
นมสด
ชาเขียวโกโก้
ชาเขียวโกโก้
มีชาเขียวโกโก้นมสด
ครับ อืม
เอ่ออันนี้สั่งเยอะเลย
แล้วก็มี teapot ใช่ครับ
ฮะ
ขายดีเลย
อืมสั่งไปกิน
สั่งไปกิน
สั่งมาเท
เออ
แล้วก็มีอิตาเลียนโซดา
อ๋อเขาก็มีหลายอย่างนะไม่ใช่มีแต่กาแฟนะครับ
มีมีมีครับ
อ๋อครับ
ที่ไม่ใช่ coffee ครับ
ครับ อืม
แล้วน้ำตกน้ำตกเป็นไงน้ำตกโอเค
โอ้อร่อยครับตรงนี้
อร่อยผมแนะนำเลยจริงๆ
อ่ะ อ่ะขอบคุณคุณแชมป์นะครับเหนื่อยไหมฮะทำงานกับคุณสิงโต
ครับ ไม่ครับสนุกครับ
เออ
พูดอะไรจริงใจหน่อยแชมป์
ขอบคุณคุณแชมป์ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับแชมป์ครับ ตอนแรกก็ช่วงวิกฤตที่คือช่วงวิกฤตช่วงนี้เขาก็ต้องเอาคนงานออก
ครับอืม อ่า
เอาคนงานออกผมหนักใจมากเลย
ครับ
อาจจะต้องเอาแชมป์ออก
ฮะ
แต่ถ้าเอามันออกก็ไม่เหลือใครแล้วใช่ใช่
ก็ปิดร้านเลย อ่ะฝากร้านหน่อยครับ ให้คุณผู้ชมหน่อยว่าใครอยากจะมาอุดหนุนนะครับ มาใช้บริการที่นี่
เอ่อเอ่ออยู่แถวเมงใจนะครับเมงใจ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
เอาดีๆครับ
ชูวิดูวานะครับ Wisdom X ชูวิดูวามาง่ายครับมาง่าย เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวทางออกหนึ่งลงมาเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามา เลี้ยวขวามาก็จะเห็นร้านขาวๆร้านนั้นแหละครับ
ครับ
หาชื่อไม่เจอไม่เป็นไรชื่อมันจะมีแง่งๆเล็กๆอยู่สองแง่งแต่ถ่ายรูปสวยคุณเดินเข้ามาเลยคุณเจอแน่นอนนะครับแล้วก็คุณแชมป์พร้อมยินดีต้อนรับ
ครับ ครับ
ครับ